โอ้ โห
มาแล้ว
โอ้ย ไป
ไม่ใช่
เจอโจทย์ค่ะเจอโจทย์
เอ้ย
เจอโจทย์บ้านพี่ปีนะคะ
มาหลายพวก
โอ้ย
มามาตัวเดียวสู่อยู่
อืมอืม
เออมามามา
อืม ฮึฮึฮึปาด
ไม่หยังดีบอกไปเลยไปเลยไม่ต้องย่านแม่อยู่
สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ โอ้ อุ่น บ้อนอยู่ซื่อๆคือกันเด้เนาะน้อยๆนั่นเนาะ
บินจะมาพ่น
แหนมตุ่ม อือหือ
ลุจลี่
เอามาเบิ้งเอามาทั้งพี่
นุจรีไม่
เอาไปมิ่งโชว์เบิ้ง
ไม่ออกก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ
เอาเอาเออนี่มามา
เข้ามารับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะไปดูว่าแหนมตุ้มจะตามนมเม็ดไหมโอ้ตามทั้งแม่โม่ทั้งน้องน้ำโม่เอาบัดนี้อุ้ยอุ้ยลาไปทางใดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้
เอ้ยเอ้ย เอ้ยไปละไปละไปละอ้าว ดูอ่ะรู้งาน
ขึ้นขึ้นขึ้น
เออเออโอ้โอ้ โอ้โอ้
ขึ้นดิ ขึ้นดิ
เออ
ขึ้นดิ
เออ
อู้
คุณน่ะ
อู้
เออ
เอา
นี่
อู้เอา
มีของดีนี่หว่า
อู
ของช้อบของโปรดนะคะนมเม็ดค่ะทำได้นะคะ
อู้
ไม่ต้องพูดมากไม่ต้องพูดเยอะ
เออ
พูดน่ะเพิ่น เฮ้ย
ขอคุณแม่สายลุงนะคะตัว
<laughs>
กินบ่เจ้ากินบ่
เอาให้แม่โม่กินแม่โม่ ให้แม่โม่กินน้ำ
ไม่ใส่ลังมันไปเถอะ
พุ่นอยู่อยู่หน้าห้องเอาขึ้นไปไว้หมู่บ้านนี่มัน มันหลายอย่างอยู่ข้างล่าง เออเออเอาแล้วเอาอีกแล้
ขึ้นต่อกัน
ว
ขึ้นต่อ
เฟียอีกแล้วอ่ะโชว์ก่อนเอาเร็ว
มาเร็ว
อ่ะโชว์โชว์
ขึ้นตอนขึ้นทางกัน
โชว์ได้กินบ่เนาะ
นี่
อู้ไปแล้ว
มาดิเอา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  ไป
เออไปแล้วครับ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแล้วจักสิไปทางไหนเนาะบัดนี้เนาะ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โอ้
ไปแล้ว
ไม่สนใจหรอก
ไปแล้วโอ้ย มิ่ง ไปละเด้อมิ่งไปละเด้อ มิ่งมาโรงเรียนละเด้อนี่
เฮ้ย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  นี่
มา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 
ไป
สิป้าป่นเสบียงเพิ่นได้นี่มามามา มามาถอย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  มามาเร็ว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  ไปเด้อไปเด้อ พุ่นแม่น้ำโมกลับแล้วพุ่นแม่เร็ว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 เอ้ยเสยตุยเลย
เร็ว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 
เออ
ตาผมนะครับเดี๋ยวผมไม่ฟัง
พุ่นไปแล้ว พุ่น แม่มั่วแม่โม่กับงวกหนางวกหลังอยู่บัดนี้
เร็ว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 
เออเออ น้องน้องจะกลับบ้านแล้ว เออเออโอ้บังทาแลนเนี่ยเออโอ้ แหนมตุ้ม เออเออ เออโห
ไปส่งไปส่งแม่ไป
บัดสิไปกันแล่นตั้งหน้าตั้งตาทีรี่ทีรี่ไปโหลดเนาะ หึ
ไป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  ไปไปไป ไปไปถือกัน
เออโอ้ โอ้โอ้ โอ้
มาแล้ว
โอ้ย ไป
ไม่ใช
ญาติ
่
เจอโจทย์ เจอโจทย์บ้านพี่ปีนะคะ
มาหลายพวก
โอ้ย
มามาตัวเดียวสู่อยู่
อืมอืม
เออมามามา
อืม ฮึฮึฮึปาด
มาหลังดีบอกไปเลยไปเลยไม่ต้องย่านแม่อยู่
โอ้โหเออ อืม คักอีหลีคักอีหลี
ทีมงานมาหลายเนาะ
พูดน่ะพูดน่ะ
ปีครับปีปี
อือหือ
ทีมงานมาหลายเนาะ
พุ่น
ตกใจเลยค่ะ
โอ้เติมน้ำมันแล้ว
โอ้ยสองปีจะต้องพี่ปีสิ
เติมน้ำมันแล้วครับโอ้โห น้ำโมน้อยของเราเติมน้ำมันแล้วค่ะใส่
หวงไม่โม่
เบ
ห่วงห่วงห่วง
ยเออ ห่วงแม่โม่คือกัน
ห่วงอยู่
พุ่นน่ะ เฮ้ย
พ่อเพิ่นแม่หันจิลือเลยบัดนี้
ไปไป ไปว่าไงว่า
อ้วนแห้ง
โอ้ช่าง
สร้างสร้างสร้าง
ไปโรงเรียนแล้ว
มาแล้ว
เอาไปเบิ้งน้องจะไปน้ำบ่อนี่ไอ้
ไปปิด
น้องมิ่งจะไปน้ำบ่อพี่ปี
พาน้องมิ่งไปน้ำ
ไปไปคุณไปไปผมไม่หลงมา ไปไปส่งพี่เข้าบ้านไป
น้องน้ำ
ไปส่งน้องเข้าบ้านไป
เปิดติดโบสีอันม่วงโอ้ยวันเสาร์สีม่วงอ๋อ
ค่ะ ประจำ
โอ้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 อันนี้ทีมห้องขอใช่ไหมคะนี่
ขอครับ
ขอยัง
คะแนนขอคะแนน คะแนนกินหาบอ้อยครับ
ขอกล้วยขออ้อย
อุ้ยหิวนมเลย
เออ
ขอหยา
น่ารักมากนะคะพูดอ่ะป๊าด
เอาเด็กหน่อยเป็นคน
แม่นี่ลูกโดกแห้งค่ะนี่ละเบิงเนี่ยเอาไปไปเอา ไปกับไปคือกันล่ะเอาเบิงเบิงนี่ยังมาเล่นดินเซยอยู่เพิ่นไปแล้วพุ่นแม่ มิ่ง
มาแม่
มา
เขาไปหมดแล้วแม่เออ
เออเออ เออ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 
น้องนโมจะไปส่งพี่ปีไปโรงเรียนด้วยนะคะ
เอาไป พุ่นนะพุ่นนะ ยัง
มิ่งเกียร์อา
เอออาเพิ่นเบียดแม่โมไว้เพิ่นสิบ่ให้แม่โมไปได้นี่
อืมอืม อืม
เออเพิ่นห่วงแม่โมได้นี่เพิ่นบ่ให้แม่โม
เออ พุ่นโอ้
อุ้ยสุดรอหลับ เลย
วงเบิงเบิงเพิ่นกันไว้เพิ่นนั่นขวางไว้แหม่มิ่งอุ้ย
ให้ไปนะอย่าพาไป
อืม
อย่าพาไปครับพี่แหละ
ไม่ให้ไปนะคะไม่ให้ไปพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
นี่น่ะกันไม่เลยอ่ะ
อ้า
สุดยอดอ่ะแม่ไปไป
เออ
เออนี่ไม่ไปบ่ได้
ไปละครับอย่าให้ไปโรงเรียน
บ่ให้ไปโอ้โอ้
ไป ถึงบ้านถึงบ้าน
พี่มิ่งมาเบียดผมให้หยังโตบ่แม่นน้อยๆได้นี่
อย่าไปเบียดน้องลูกอย่าเบียดน้องเอ๊ะบางนี่เนี่ย
เออเอามาแม่พ่อมาแม่
บ่มีหรอกบ่มี
อืม อืม โอ้ยพี่แม่เจ้าอยู่พี่ เออเออเออบุ้ยไปแล้วค่ะ
เร็วๆน้องมิ่งเร็วๆ
ไปแล้ว
มันประกันไปเลยนี่ประกันไปเลย
ว่าสันสิสายแล้วเออ
ไปแล้ว
ไปแล้วปิดอาดานเลยออกก้อนหมูอีกบัดเหนียว
ไปแล้ว
เอา เอา
เออเออมาไปแล้ว
เออเออเขาหลอดตัวให้ไปแล้วบัดเหนียว ไปได้บ่ล่ะกู
เอา
บ่แม่นพี่ปีสิได้ส่งกลับบ้านครับสิบัดนี้
โอ้ยจักอีหยังเบิ่งละเบิ่งมิ่งไปกับพี่ปีเสยแม่ละเบิ่ง
ไปลูกไปไปบ้าน
มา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  มาแล้วเด้อหลบเด้อบัดที่นี่
ผ่านผ่านแม่ส่งได้ค่ะ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
โอ้ โอ้เออเออ
ลืมข้าวค่ะลืมข้าวค่ะว่าแม่โม่กลับขึ้นพนาเพิ่นกันกับ
อืม เออ เอาส่งพี่ปีถึงประตูโรงเรียนก็พอ
ไปบอกแม่เด้อบอกแม่กันดิ
อืมไปบอกแม่ก่อนครับแม่ครับแม่ครับ
เออไปบอกแม่ไปส่งแม่โม่ก่อน
พูดอ่ะพูดอ่ะ
ผมจะได้ไปบอกแม่ก่อนไปส่งแม่โม่เด้อเด้อ
เออ
เครียดแล้วเครียดแล้วอันส่งแต่ ผมแล้วบ่ส่ง
เออไปบอกแม่ก่อนว่าเดี๋ยว ลาไปส่งแม่โม่กับน้องกันเด้อแม่เด้อแม่น้อยครับ
ไปลูกไปไปไป
อืม
ไป
นั่น
ไปลูกไปไปลูกไปไปไปส่งแม่โม่ไปไปลูกไป
ไป
ไปส่งแม่โม่กันไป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 
อืม อืม
ไปไปมาเด็กไม่ยอมยายลูกไม่ยาย
เออ
ลูกไม่ยายไม่ยายไม่ยายมามามา
บ่ไปได้บ่ทีนี่ เออ ไปส่งกันกลับไปกลับมาอยู่นี่ล่ะเฮา เออไปหอดปากทางปากซอยแม่โม่มาส่งอันน้องมิ่งคือเก่าเด้อบัดนี้เด้อ ไปแล้ว
หนาวเย็น
เรียนในบ้านนี้เอาโม่ไป
แน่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 
ไปลูกไป
โม่ไปเอาเลยไปเลยไปส่งมาส่งไปส่งมา
เฮ้ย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 มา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  มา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 
ติดตามรถเลย
โอ้ยคือตมแถบที่นี่จ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาน้องก้าวตอน
เกือบหลุดเกือบหลุด
ไปไหนออกไป
โอ้ย
นี่น้องพี่ยาง
น้อง
ดูความวุ่นวาย
นิ่งไม่ไปหรอก
อะไรจะเกิดขึ้น
เออ
ว้า
ต่อจากนี้นะคะ
ไม่ให้ไปเลยนี่
บ่ให้ไป
ไม่ให้ไป
ป้าด โอ้
ไม่ให้ไป
เบิง
น้องย่าน
โอ
อืม้
ยหลบหลบหลบเราจะกลับบ้านลูก นี่
เบิงพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
คุณน่ะคุณน่ะคนฝากตัวฝั่งหน้าบ่ให้ไปคุณน่ะ
อืมบ่ให้ไปเลยบ่ต้องไป
อุ้ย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 
บ่ต้องไป
เดี๋ยว
โอ้ยแม่เขาจะพาน้องกลับบ้านไป
มิ่งอุ้ย
เดี๋ยวน้องจะมาเล่นไหมเอา
นอนพอ
เออ
ไปไปไปกลับบ้าน
เบิงเบิงเอาเอา
เอ้ย
เอา
<laughs> อุ้ยอุ้ย
เอา
มิง
ฝากความน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ค่ะ
มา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  มาเลยไปมาไปไปโมกเลย เดี๋ยวบอกคุณจะเอารถไปส่งมาอ่ะ
มิงโอ้
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ